ข้อควรรู้เกี่ยวกับการซื้อโซฟาเลือกแบบไหนใช้งานได้ตลอดกาล สวัสดีค่ะ มิวจากบอร์ดเวย์บายสยามชัย วันนี้มีเกร็ดความรู้ในการเลือกซื้อโซฟามาฝาก ต้องดูให้จบก่อนนะคะ เพื่อความคุ้มค่าในการจ่ายเงินของเรา เมื่อนึกถึงโซฟาเชื่อว่าหลายๆ คนคงนึกถึงบรรยากาศที่ผ่อนคลาย แต่นอกจากห้องนั่งเล่นแล้วโซฟายังสามารถใช้งานร่วมกับห้องอื่นได้ ทั้งรับแขกอ่านหนังสือดูทีวี นอนหลับหรือจะสังสรรค์กับเพื่อนๆ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะซื้อโซฟาแบบไหนมาจัดวางตรงไหนก็ได้ ต้องเลือกให้เหมาะกับการใช้งานในตำแหน่งนั้นด้วยค่ะ 4 ข้อควรรู้จะมีอะไรกันบ้าง ไปดูกันเลย 1. ลักษณะการใช้งาน ปัจจุบันโซฟามีให้เลือกหลากหลายประเภท รูปแบบการใช้งานรับแขกก็ได้ พักผ่อนดูทีวีก็สบาย มีขนาดใหญ่ออกแบบมาเพื่อให้ความผ่อนคลาย จึงไม่เหมาะกับการรับแขก การเลือกโซฟาจึงต้องคำนึงถึงลักษณะการใช้งาน และพื้นที่ในการจัดวางก่อน 2. ขนาดคงไม่ดีแน่ หากเราสั่งซื้อโซฟามาแล้ว ไม่สามารถจัดวางลงในตำแหน่งที่เราต้องการได้ ผู้ซื้อจึงจำเป็นต้องวัดขนาดพื้นที่ก่อน รวมทั้งเผื่อพื้นที่สำหรับทางเดิน ประตู และพื้นที่สำหรับวางสิ่งของอื่นๆ ระยะห่างที่ควรคำนึง อย่างแรกเลยนะคะ พื้นที่ระหว่างประตูควรเว้นระยะห่างประมาณ 1-1.5 เมตร 2. พื้นที่ระหว่างทางเดินต้องเว้นระยะห่างประมาณ 1.5 ถึง 2 เมตร และอย่างสุดท้ายนะคะ พื้นที่ในการจัดวางต้องไม่ใกล้กับหน้าต่างจนเกินไป เพราะอาจจะทำให้โซฟาของเราเสื่อมสภาพเร็วได้ค่ะ 3. ประเภทของโซฟา บ่งบอกถึงสไตล์ของบ้าน โซฟาแต่ละประเภทออกแบบมาเพื่อการใช้งานที่แตกต่างกัน บ้านของเราจะเหมาะกับโซฟาประเภทไหนบ้าง มาทำความรู้จักกันค่ะ ทักซิโด ให้ความรู้สึกเรียบเท่คลาสสิก เหมาะกับห้องรับแขกหรือมุมนั่งเล่นของบ้าน Love Seat โซฟาที่ออกแบบมาเพื่องานสวีทโดยเฉพาะสำหรับนั่ง2คน และเหมาะกับหอพักและคอนโด นอกจากนั้นฟังก์ชันพิเศษของเจ้าตัวนี้สามารถดึงออกมาเป็นที่นอนได้ด้วยนะคะ Sofa bed โซฟาที่ออกแบบมาเพื่อใช้งานมัลติฟังก์ชัน สามารถเป็นโซฟาก็ได้ หรือจะดึงออกมาเป็นที่นอนก็ได้ค่ะ เหมาะสำหรับห้องที่มีขนาดเล็ก หรือห้องที่ต้องการประหยัดพื้นที่ Sectional โซฟาอเนกประสงค์ได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก ให้เลือกหลากหลายแบบนะคะ อย่างเช่นที่มิวนั่งอยู่จะเป็นรูปทรงตัว L เหมาะกับการจัดวางข้อมูลนั่นเอง 4. วัสดุหุ้มโซฟา โดยปกติแล้วนะคะ จะนิยมใช้ไม้เนื้อแข็ง รองลงมาจะเป็นไม้เนื้ออ่อน ไม้ยางพารา หรือใช้วัสดุเหล็กแทนไม้ แต่ปกติแล้วนะคะ วัสดุภายในนั้นอาจตรวจดูได้ยาก เวลาเราเลือกโซฟา ก็จะเลือกจากวัสดุภายนอก ซึ่งจะมีหลากหลายวัสดุเลยค่ะ โซฟาหนังสัตว์ ให้สัมผัสที่นุ่มสบาย ยิ่งเก่ายิ่งนุ่ม มีความทนทานสูงมาก และมีราคาที่สูงกว่าหนังเทียมประมาณ 30% โซฟาหนังเทียมผลิตจาก PVC หรือเส้นใยสังเคราะห์ มีจุดเด่นในด้านสร้างสีสันได้หลากหลาย ราคาจะถูกกว่าหนังแท้ ในด้านความคงทนก็จะเป็นรองจากหนังแท้นั่นเอง โซฟาผ้ามีให้เลือกหลากหลายชนิดนะคะ ทั้งใยธรรมชาติแล้วก็ใยสังเคราะห์ โซฟาผ้าจะมีจุดเด่นก็คือจะมีสีสันและลวดลายที่ให้เลือกมากกว่าหนัง แล้วก็มีความคงทนในด้านของเรื่องของระบายอากาศและความร้อนนะคะทำได้อย่างดีเลย 4 ข้อนี้ก็เป็นพื้นฐานหลักสำคัญในการเลือกโซฟา โซฟาแต่ละชนิด วัสดุแต่ละอย่างมีข้อดีที่แตกต่างกัน หากเลือกให้ดีโซฟาชิ้นนี้ก็อาจจะอยู่กับบ้านคุณไปอีกนานแสนนานเลยค่ะ และที่ดีที่สุดในการเลือกซื้อโซฟาต้องเลือกซื้อที่นี่เลยค่ะ บอร์ดเวย์บายสยามชัย ที่นี่มีโปรโมชั่นให้เลือกเยอะ ผ่อนง่ายใช้แค่บัตรประชาชนใบเดียวช็อป online ได้เลยนะคะ